สวัสดีครับทุกคนวันนี้กำลังจะไป เดินเล่นคนเดียว ที่ สวนลุมพินีนะครับ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาประมาณ30นาทีแล้วนะครับ Let's go อันนี้ชื่ออะไรวะ พระบาทลมเด็จ อ่ะ ใครก่อสร้างแบบนี้นะครับทุกคนเก่งมาก ไปไปนะ ไปเดินเล่นเดินเล่นคนเดียวเลยคิดว่าจะมีคนเยอะนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคน ข้างๆไม่มีคนเยอะนะครับ ทางเขาใหญ่มาก กว้างนะครับทุกคนที่นี่กว้างกว่าที่คิดไว้นะครับทุกคนบ่อน้ำเหรอ โอ้ ก็คือสวนนะครับทุกคนมีดอกไม้เยอะนะครับ อีกอย่างก็คือรู้สึก สบายใจ สบายใจ กว่าเดิมนะครับทุกคน เพราะว่าดูสีเขียวเยอะนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่มีแมลงนะไม่มีสัตว์ด้วยต้นไม้ที่ไทยใหญ่กว่าเกาหลีนะครับทุกคนก็เลยแบบ มาเที่ยว ธรรมชาติบ่อยๆมากนะครับทุกคนจะมีบ่อน้ำนะครับทุกคน ปั้นน้ำเนาะ ก็ชมวิวก็ได้นะครับทุกคน วิวของ ในเมืองอะไรเงี้ย เย้ ดอกไม้สวยนะเนี่ย <laughs> ปกติ33 34องศานะครับทุกคนช่วงนี้กรุงเทพนะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยร้อนนะ โอ้ก็จะมีฟิตเนสด้วยนะครับ ฟิตเนสธรรมชาติอะไรเงี้ย จะมีคนที่มาออกกำลังกายเยอะนะครับ โยคะอะไรเงี้ย นี่อะไรวะ โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ไปไหนครับ เป็นเพื่อนกันไหม เขาไม่รับเป็นเพื่อนกันนะครับผม ไม่ตอบว่ะแค่อยู่นิ่งๆคนเดียว ทั้งวันเนาะ เฮ้ย ว่ายน้ำเก่งไหม ว่ายน้ำด้วยกันไหม หางแบบ หางกับตัวมัน เท่ากันนะ นอนสบายไหม อาจจะเป็นคู่กันนะครับผม ลง พิพิธภัณฑ์จิมทอมสันนะครับผม มีแบบลานเสื้อด้วยนะครับทุกคน จิมทอมสัน House Museum น่าจะค่าเข้า200บาทนะครับผม ยา บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ
Where you come from?
Korea ครับ
Thank you. Inside the house, you have to follow the tour, please.
ไปคนเดียวไม่ได้ครับ
ไปคนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องไปกับทัวร์ค่ะ ไปคนเดียวได้เฉพาะในสวนค่ะ
นี่ใช่ไหมครับคนเดียว
ใช่ค่ะ คนเดียวได้ในสวน แต่ว่าจะไม่สามารถเข้าบ้านได้นะคะ
ถ้าไปข้างนอกข้างในนะครับทุกคนต้องไปกับไกด์ แต่ว่าผมจ่ายเงินแบบ ไปคนเดียวนะครับผม มีร้านอาหารสเต็กกับกาแฟ มีเหล้าด้วยนะครับทุกคนมีแบบ บาร์อะไรเงี้ย สะอาดเนาะ น่าจะบริการดีๆนะครับผมแบบ พิพิธภัณฑ์นะครับผมมีรูปปั้นด้วยนะครับ คุณจิมทอมสันก่อสร้างบ้านที่นี่นะครับผมมาประเทศไทยนะ หลังจากประเทศไทยนะครับ ก็เข้าสงกรานต์ด้วยนะแล้วก็ ออกแบบบ้านสำหรับสีแดงนะครับผมก็ค่าเข้า100 บาทนะครับผมไม่ค่อยแพงนะ นี่ของจริงใช่ไหม อีกอย่างก็คือมีศาลด้วยนะครับทุกคน ศาลแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีศาล ทุกซอกทุกมุมแล้วครับทุกคนในประเทศไทยนะครับ ทุกอย่างเป็นสีแดงนะครับ เก่งมากๆส่วนใหญ่เป็น ทองแดงหรือว่าเหล็ก นะครับผม ปัสสาวะเหรอ มีตึกเยอะนะครับทุกคนมีตึกประมาณ3อันเหรอ ลักษณ์โบราณภาษาไทยนะ ไม่รู้ว่าจะประเภทอะไรอย่างเงี้ย เดือน 0 6เอา สวยมาก ก็มีกาแฟด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าดูแพงอะโอ้ย ออกมาแล้วนะครับทุกคน ได้ดูแบบ บ้านโบราณนะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบมี ลายลักษณ์โบราณอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบรูปปั้นด้วยนะ ก็คือเป็นที่เที่ยวดังนะครับทุกคน ก็สนุกนะครับก็คือ สถานที่เที่ยวดีๆนะครับผมถ้าเป็นเย็นๆนะ